ต้องบอกว่าเรื่องราวของคู่รักคู่นี้ค่ะพากันอ้าวกันทั้งประเทศเลยคุณผู้ชมคะเพราะว่ากวาง AB Normal ค่ะกับน้ำหวานซาซ่านะคะต้องบอกไว้ว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้มีการแต่งงานกันค่ะเรื่องนี้นะคะยังเป็นกระแสที่ชาวเน็ตนะคะโอ้โหใจจดใจจ่ออยากรู้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่ทางด้านของน้ำหวานซาซ่าเองเนี่ยออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์นะคะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คือคู่ของน้ำหวานซาซ่าที่มีการคบหาดูใจกันกับสามีนักร้องดังก็คือ AB Normal กวาง AB Normal นะคะที่ต้องบอกว่าน่าจะจบไม่สวยซะด้วยค่ะเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยมีการออกมาแฉนะคะว่าปัญหาชีวิตคู่ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่ามีปัญหาจากทางบ้านของฝ่ายหญิงนั่นเองค่ะแต่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็พากันงงทั้งประเทศเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของกวาง AB Normal ค่ะกับน้ำหวานซาซ่าเนี่ยทั้งคู่ยังไม่ได้มีการแต่งงานกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะในปี 2563 ที่ผ่านมานะคะทั้งคู่มีการจัดพิธีสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลเท่านั้นค่ะแต่สำหรับการจัดงานแต่งงานอย่างเป็นทางการเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื่องด้วยนะตอนนั้นคุณผู้ชมคะเป็นสถานการณ์โควิดระบาดอย่างหนักเลยนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมีการเลื่อนงานแต่งออกไปค่ะและทีนี้ค่ะเมื่อ1ปีที่แล้วนะคะทางด้านของกวาง AB Normal เองค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้มีการแต่งงานกันค่ะแต่มีการไปมาหาสู่กันตลอดเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กันมากๆนะคะเดินทางเพียงแค่5นาทีก็ถึงแล้วค่ะแต่คุณผู้ชมคะเรื่องราวเนี่ยโอ้โห FC คู่นี้นะคะหลายคนก็แอบเสียดายค่ะเพราะว่ายังไม่ทันได้แต่งงานกันเลยนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็มีการปิดฉากรักกันไปก่อนนั่นเองค่ะ